ฟาดเข่าเนี่ยเขาต้องระบายออกเด้ เข่าปลาเขาต้องระบายจังน้อยเขาไปล้ำอีกได้เขามาตื้มอีกเด้นี่ <laughs> เอาแล้วลักขายติ คอยก็บ่งจักติ แสดงว่ามีแต่ลักขายตัวนี้คือ บาสคือบ่แจ้งวะ พอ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 บ่แจ้งผู้ซอยล้ำผิด นะขอบคุณผู้ใจดีทุกๆท่านนะบางมือก็มีเลี้ยงมือมือใดก็มีก๋วยเตี๋ยวขอบคุณป๋านึกจากโคราชบ่ ป๋านึกแล้วกับผู้ใดแน่มามื้อนั้น บ้าน เอ บี โคราชบ่ครับมามาเลี้ยงก๋วยเตี๋ยวบ่ หลายบ่ครับจักโลจักโล ป๋ากินหมดมือเลย กินจนไม่เอียะ ครับ อายุกันแบบนี้ล่ะพี่น้องนี่คือบ้านใจเกินร้อยครับอยู่ กันแบบครอบครัวแบบพี่แบบน้องตรงนี้ก็ถ้าใครไม่อยากซื้อน้ำดื่มนะครับเราก็จะมีน้ำมีเครื่องกรองนะครับมีเครื่องกรองน้ำแล้วก็มีน้ำให้กิน นะครับน้ำสะอาดนะฮะ ตรงนั้นก็จะเป็นหม่องล่างถ้วยล่างจานนะครับ บ่ได้อยู่กับมีปลัดเป็นผู้เบิ่งนะครับน้องๆลูกๆเฮ็ดอาหารให้กิน นะครับน้องนัดกับเบิ่งเวทีน้องมัดกับไปเบิ่งสินค้าเบิ่งบอดแค่แล้วก็ไปเบิ่งโรงแรมนะครับ พ่อโก้กับเบิ่งรถเบิ่งเรือตาทีบตาทีบสิมามื้อใดนี่ คอยโทรหาโทรมาบัดนี้คอยโทรกลับก็บ่รับ จักแล้ว เออ สิโทรเอาเงินค่าน้ำมันหรือจังไหนก็บ่จัก ครับ เอามาแล้วมาหากินข้าวลูกสิได้สวดมนต์จักม่วงแล้วนี่ ครับผม ย่างออกมาทั้งพี่ก็สิเป็น ทีมงานห้องชุด
ไม่ปู่เดินผ่านหรอ
ห้องชุดก็กำลังตั้งวงกินข้าวอยู่ เอาได้ยังกินครับที่เงื่อนหลังนี่ ได้บ่ ตัดมาเสร็จแล้วเมีย
แต่ว่าบ่ได้ใส่ทุกอันดอกใส่แค่บางอันเท่ากับ โดย
เดี๋ยวพ่อมาให้
เอามันงอเลย
งอลง
มันบ่แม่น
แต่ว่ามันมันกระเด้งเข้ามาไข่แน่อยู่
มันใช่ก็อันเล็ก
ไข่ก็เหล็กธรรมดาอยู่ลองเบิ่งเอาสะแถมันก็สิโค้งโค้งธรรมดานี่ล่ะ
ดูอะไรเนี่ย
เดี๋ยวจะใส่อัน คันมันบ่ขึ้นจะได้เอาสปริงอันน้อยเดี๋ยว
เฮ็ดเบิ่งจักชุด ครับผม นี่นะฮะห้องชุดก็กระจัดกระจายนี่ผมก็นั่งหยิบผ้าอยู่นี่ละมือเว้นนี่ นะครับ ชุดเพลงอะไรไม่บอก นะครับขนปีนี้สีเขียวเหนียวซับครับ สีเขียวนี่เป็นสีที่เสริมบารมีให้กับคนเกิดวันอาทิตย์ สีชมพูสังเกตเบิ่งว่าใจเกินร้อยแต่ละปีนี่สิมีสีเขียวกับสีชมพูครับ สีชมพูนี่คือสีเอ่อ สีชมพูนี่คือสีที่มาเสริมศักดิ์ศรีเสริมเกียรติและศักดิ์ศรีให้คนเกิดวันอาทิตย์แอนก็เกิดวันอาทิตย์ผมก็เกิดวันอาทิตย์ นะครับส่วนสีเขียวกับเป็นสีที่อุดมสมบูรณ์นะครับ ผมก็สิบ่ค่อยถือเอ่อ เขาเอิ้นว่าสีกาลกินีก็คือสีน้ำเงินสีม่วงประมาณนี้สิบ่ค่อย สิบ่ค่อยถือกัน อันนี้บ่แม่นชุดเป้งโชว์เด้อครับนี่ชุดเป้งโชว์นี่เด็ดกว่านี้ อ่ะ กินข้าวกินข้าว ยิ้มเราบอกพ่อใหญ่ <laughs> บ่มาหยิบผ้าซอยเขาเนี่ย เอามีดตัวเนาะ นี่นะครับกะจุ่มไผจุ่มมันนะฮะย้ำงานกะนาดอ่าซุ้มอยู่ในที่หมองชุดกะ หาพระเขาลุงกินน้ำกัน เป็นกลุ่มแต่ว่าก็เป็นอันนึงอันเดียวกันคือใจเกินร้อยแต่ว่าย่ำแยกกันเฮ็ดงานก็กินเขามองได้ไก่มองได้ก็เขามองหัน
การซ่อมมึงลูกเต่าลูกเต่า
ไล่
แห้งใจไปเห็นลง
เมียเงผมมือว่านนี่ผมมาผมปวดหัวผมก็มาสาสางเรื่องชุดแล้วมาหยิบเองซอยมีตรงเขี้ย
ลงยางลงยางจังสี่เป็นแต่มีแห้งเรียงได้ผู้เหลียวเบิ่ง
จัดเพลง
งานกินลง
ย่ำย่ำย่ำยากมันก็ยากอยู่พี่น้องแต่ว่าย่ำ ย่ำพอเวลาเห็นเขาเฮ็ดงานทางเที่ยวก็เป็นตื่นตันใจเด้โดยเฉพาะย่ำซ้อมคือเฮาสู่มาเมื่อยๆนี่บัดไม่เห็นมือไก่สิได้ออกงานหรอกผมผมเป็นสุปีอดบ่ได้
ว่ามีอีกมือหนึ่งเจ้าสิได้ เจ้ สิเห็นสุด
เออ
มือเจ้าสิเลี้ยวเห็น
มือนั่นละมือมือเด็กน้อยใส่ชุดเรา
เจ้าเลี้ยวไปเจ้าสิแบบตื้นตันบักคักเลยบัดต่อเพราะว่าก้มเมยของเขาเนาะเห็นผลงาน
เออ แต่ปีนี้ก็มีผู้ใหญ่มาเบิ่งนำมีครูเบลครูป่อเพิ่นก็มีความแข็งแรงขึ้นในระดับหนึ่งซึ่งจริง ๆ แล้วน้องๆก็มีความสามารถคนเก่าก็ คนเก่ากับเอ่อเขาเอิ้นว่าสะสมประสบการณ์มาเนาะก็มีแนวทางมี มีเอิ้นว่าจังไดล่ะ มีความชำนาญมีความเชี่ยวชาญแล้ว แต่ว่าเฮาก็มีผู้ใหญ่มาประกบให้เฮาให้
งานตามมาตรวจนะ
ให้เฮาอ้างได้